วันนี้ติ๋มจะทำ อ่าปลาร้าส้มนะคะปลาซาบะเนาะนี่ติ๋มก็แล่ๆเป็นบ้างๆแบบนี้แล้วนะคะปลาซาบะนะคะ แบบนี้เนาะ บังเรียบร้อยแล้วนะคะ บังอะไรใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะอย่างนี้นะคะก็ใส่จานไว้ก่อนเนาะ นี่นะคะ บังแล้วเนาะ เรียบร้อยนะคะ นี่ ปลาร้าส้มนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะใครไปตกเนาะประมาณเจ็ดวันนะคะกินได้เลยนะคะทอด ออกส้มๆอร่อยมากเลยนะคะ มีไข่ด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหม ไข่เยอะมากเลยนะคะมีไข่มันด้วยนะ นี่นะคะไข่นะคะ ไข่ปลาด้วยนะคะ มีไข่มันด้วยเนี่ย เนี่ยนะ เยอะด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเตเรามาเตรียมอุปกรณ์เลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเนาะ ที่บังไว้แล้วนะคะ เครื่องปรุงกันเลยนะคะเครื่องปรุงเนาะติ๋มก็มีข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วที่เราคั่วแล้วนะคะข้าวคั่วเนาะแล้วก็มีผงนัวนะคะผงนัวนะคะ นี่ผงนัวแล้วก็เกลือนะคะ เกลือเนาะ เกลือป่นนะคะ นี่นะคะเกลือเนาะ ก็มีอยู่แค่นี้นะคะสูตรมันเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยเนาะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะใส่เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนหรือช้อนครึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะผงนัว ผงนัวประมาณช้อนนึงนะคะ ช้อนชาเนาะ แล้วก็เราก็ เดี๋ยวติ๋มจะใส่ถุงมือก่อน ถุงมือถุงมือหมดนะคะแล้วก็เคล้านะคะเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมข้าวคั่วดูก็ได้นะคะว่ามันเออเค็มไหมอะไรไหมนะคะ เนี่ยค่ะสูตรต่างแดนเนาะติ๋มไม่รู้ทำอะไรติ๋มก็ดัดแปลงเอานะคะเพื่อนๆเนาะเกลือใส่ดีนิดนึงนะคะ เคล้าให้ทั่วนะคะเคล้าให้ทั่วนะคะ แล้วก็ชิมนะคะว่ามันเค็มไหม เอาเค็มสักนิดนึงก็ยังดี ยังดีนะคะเอานิดนิดนึงนะคะเค็มเนาะ ได้พอ เคล้าให้มันทั่วแล้วนะคะเราก็เตรียมกระปุกไว้นะคะ ข้าวคั่วจะดับกลิ่นคาวด้วยเนาะเราก็เตรียมกระปุกกระปุกไว้นะคะกระปุกไอศครีมหรือกระปุกอะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆสามารถดับกลิ่นได้อะไรนะคะ แล้วเราก็เอาปลานะคะ ปลาลงไปเลยนะคะ ปลาลงไป กับข้าวคั่วเลยนะคะแล้วก็ข้าวคั่วหมกอย่างนี้นะคะ คลุกเลยนะคะคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกให้มันให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะพอเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่กล่องนะคะใส่กล่องไว้เนาะใส่กล่องนี้นะคะ ใส่ไว้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะเราก็เอาเอาตัวใหม่มาอีกนะคะ เอาซีกใหม่หรอกไม่ใช่ตัวใหม่นะคะเราก็มาใส่ ง่ายๆนะคะคล้ายๆปลาส้มเลยนะคะเพื่อนๆลองทำดูเนาะอร่อยมากนะคะขอบอกเลยนะคะ เอาไว้อุณหภูมิห้องนะคะอุณหภูมินะคะถ้าใครอยากกินนานๆก็แช่ตู้เย็นเนาะ แช่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวน้ำมันจะออกนะคะน้ำมันเนาะ น้ำมันก็จะออกนะคะ น้ำปลานะคะ เพื่อนๆคนไหน ได้ปลามาก็ลองทำดูนะคะ ติ๋มได้ปลามาติ๋มก็จะมาทำแบบเนี้ยประจำนะ เอาไว้กินนะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ กินกับข้าวเหนียวกินกับอะไรได้เนาะ อร่อยมากเลยนะคะขอบอก สามีชอบตกแต่ไม่ชอบกินนะคะ เพราะว่าปลาเนี้ยกลิ่นแรงมากนะติ๋มล้างน้ำเกลืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ติ๋มล้างเรียบร้อยแล้ว เขาเรียกปลาร้าส้มนะคะ <laughs> ติ๋มก็เรียกตามเขาเนาะ เขาบอกให้ทำตามสูตรก็เลยทำตามเขาก็ทำตลอดนะคะได้ปลามาติ๋มก็ทำแบบนี้ตลอดเนาะ ก็โอเคได้กินอยู่เนาะต่างแดนแต่ไม่ถึงกับมันไม่ไม่ถึงกับเป็นปลาร้านะคะเพื่อนๆมันเป็นแค่ อ่า อาทิตย์สองอาทิตย์มันกินได้นะคะแบบชั่วคราวแบบทำปลาส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบปลาส้มเราอะไรเงี้ยเราไม่ต้องใช้กระเทียมนะคะ ใช้แต่อันนี้ก็ได้ข้าวคั่วก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆได้ปลามาก็ลองทำดูนะ ลองทำดูเลยนะคะ ถ้าข้าวคั่วข้าวคั่วเหลือนะคะเพื่อนๆก็โรยโรยข้างหน้าเลยนะคะแล้วยัดตรงใต้พุงเยอะๆเลยนะคะไอ้ตรงที่เราบั้งอีกนะคะไอ้ตรงที่เราบั้งเนี่ยบั้งไอ้ตรงเนี้ยนะคะ ก็ยัดเข้าไปนะคะข้าวคั่วนะ ยัดเข้าไปเลยนะคะ ติ๋มก็จะหาอีกกระปุกหนึ่งเนาะมันเต็มแล้วนะกระปุกนี้ ขออีกกระปุกหนึ่ง อุปกรณ์ก็ไม่เยอะเลยนะคะเครื่องปรุงก็ไม่เยอะอะไรเลยค่ะมีแค่นิดเดียวเองเนาะ วันนี้ฉันไปตกปลามาสนุกมากเลยนะ สนุกจริงๆนะคะ กลับมาน้ำท่าก็ยังไม่อาบเลยนะ หมดแต่มาทำปลา นี่นะคะเสร็จแล้วเนาะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็นี่นะคะเราก็โรยไปเนาะ โรยข้าวคั่วตามไปนิดนึงนะคะ กระปุกนี้มันเยอะโอ้ยกระปุกนี้มันเยอะเราก็เอามาใส่อีก นี่นะคะ แล้วข้าวคั่วที่เหลือก็โรยไปนะ หกเนาะข้าวคั่วเนาะ หกนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เนาะ ข้าวอ่าปลาส้ม ข้าวคั่วติ่มนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนาะได้สองกระปุกนะคะ กระปุกนี้อีกนะคะ แล้วเราก็ ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ให้แน่นเลยนะคะ เอาไว้อุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ต้องเอาไปไว้ตรงไหนนะคะ พยายามอย่าเปิดนะคะ เอาไว้อุณหภูมิห้องเนาะ ถ้าใครอยากไม่อยากให้เปรี้ยวมันก็จะเปรี้ยวเหมือนปลาส้มเลยนะคะ แต่ดัดแปลงเอาแบบเป็นข้าวคั่วนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปติ๋มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กิ่มให้ติ๋มหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ